สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ Full Option มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เครื่องแรงกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ Nissan teana สองห้าศูนย์ XV V หก top สุดมูนรูฟไฟฟ้าเกียร์ออโต้ปี สองพันเก้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ หกพัน บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้เครื่องแรงแล้วก็ขับดีสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
รถสวยหรูหราเครื่องแรงขับดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมค่ะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มี memory สองจุดด้วยค่ะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ปุ่ม Start นะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ลายไม้รอบคัน แอร์ดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ มูนรูฟไฟฟ้าก็มีด้วยนะ สภาพสวยหรูหราดูดีมากๆเลย ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยค่ะ มีแอร์ตอนหลังนะ เย็นทั่วถึงค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ หรูหราดูดีนั่งสบายกว้างขวางสุดๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยนะ แอมเชียร์เป็นรถคันนี้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์อีกต่างหากนะคะ ส่งเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบคันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ คิ้วโครเมียมรอบคันมีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เอกสารครบ หนึ่งถึงสอง วันทำการก็รับรถได้แล้วนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกต่างหากค่ะ สวยหรูดูดีมีระดับมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี หก สองพันห้า เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มี at sign นำหน้านะคะ at sign เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ